ปีโตสุขปี สาธุสาธุ
บ่ก็ใส่เปรมหมุกแล้วการแสดง เนาะ งานอยู่ตัวนี้ งานก็
โยมพุทธลินมาด้วยกันนี่
มาด้วยกันค่ะอันนี้หลานพอดีวันเกิดเขาค่ะ
โอ้เขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อยตัวเล็กตัวเล็ก
ไปเขียนชื่อ
ชื่อนามสกุลแล้วก็อายุด้วยนะครับ
นี้สาวอายุเลยเท่าไหร่
อยู่ม.3
ปค่ะป .6 ค่ะ
ฮะ ไม่ใช่
ป.6 ค่ะ
พูดผิดหรือเปล่า
ยื่นให้พระอาจารย์เลยครับยื่นให้พระอาจารย์เลย
พูดถูกเนาะพูดถูกเนาะป.6เนาะพูดถูก
สาธุ
โอ้
ป.6 ค่ะ ตัวโต
สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุวันนี้คุณโยมเพชรรินพิมพกัน พร้อมมีคุณโยม คชพันธ์พิมพกัน ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ในโอกาสที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของ ตัวเล็กเด็กชายพุทธิชาติพิมพกัน อายุครบรอบ12 ขวบพอดีป.6 นี่มาทำบุญวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปมจงปกปักรักษาเด็กชายพุทธิชาติพิมพกันขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยพุทธิภาวะพร้อมด้วยอายุวันนะสุขะภาละทุกวิปาลาติการทุกเมื่อเธอสาธุสาธุตั้งใจเรียนนะให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขเรียนเก่งๆให้ได้ปริญญาตรีปริญญาโทถึงด็อกเตอร์ด้วยนะสาธุสาธุ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังวุ
ฑาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ ค้ำคูณ ค้ำคูณ